ZTV.
มาสด้าเซลประเทศไทยจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนพิสูจน์สมรรถนะรถยนต์รุ่นพิเศษ Carbon Edition ในเส้นทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่บางแสนจังหวัดชลบุรี รวมระยะทางไปกลับกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ รถยนต์รุ่นพิเศษ Carbon Edition ถ่ายทอดภาพลักษณ์ความสปอร์ต เติมความหรูหรา ผ่าน line-up Mazda 4 รุ่น ได้แก่ Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 และ Mazda CX-30 ดีไซน์ภายนอกโทนสีเข้มบ่งบอกความเรียบหรู ภายในเบาะที่นั่งสีแดง สปอร์ตโฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร ครบครันด้วยฟังก์ชันและเทคโนโลยี Sky Active ระบบความปลอดภัยระดับโลกอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda อุปกรณ์ตกแต่งที่คัดสรรด้วยวัสดุคุณภาพสูงรอบคัน เน้นความเรียบง่ายแต่งดงาม บ่งบอกอัตลักษณ์ตัวตนความพิเศษแบบไม่เหมือนใคร
การทดสอบวันนี้นะครับก็จะเป็นการ free run นะครับเพื่อให้ทดสอบสมรรถนะตามอัธยาศัยของพี่ๆสื่อมวลชน ก็มีรถทั้งหมด 4 รุ่นนะครับก็มี Mazda 2 นะครับ CX-3 Mazda 3 แล้วก็ CX-30 รวมทั้งหมด 9 คันสำหรับตัว Carbon Edition นะครับก็สามารถที่จะชมได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับที่สำคัญนะครับมีแคมเปญพิเศษนะครับ Mazda 2 เนี่ยนะครับเริ่มต้นดาวน์เพียง 5% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ 0.99% ยังแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยเช่นกัน ส่วนตัว CX-3 Mazda 3 และ CX-30 เป็นแคมเปญแถมฟรีนะครับโปรแกรมดูแลรักษารถ 5 ปีนะครับ MUS แล้วก็แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะครับที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับ
ใครที่มองหาความโดดเด่นเพื่อสร้างความแตกต่างไม่ซ้ำแบบใคร และบ่งบอกความเป็นตัวตนที่ชัดเจน รถยนต์ Mazda รุ่นพิเศษ Carbon Edition คือคำตอบของคุณ